พี่น้องตามมา ตามมา พุ้นน่ะ เห็นหยังบ่ข้างในพุ้น ตามมา ตามมาจ้ะ อ้าว พี่น้อง เนี่ย เห็ดนั่นน่ะ โอ้โห เก็บเลยเนาะ เก็บเลยเนาะ เก็บเลยจ้ะ พุ้น เพีย โอ้ย มันหลายแท้บัดเนี่ย เพีย นำเหง้าไม้แฮงงามเพีย หนวดเอ้ย อย่าเหยียบเด้อ อย่าเหยียบนะหนวดนะ อย่าเหยียบนะพุ้นนะ โอ้ย เอาไว้มันหัวก็ขึ้น เอาดอกใหญ่ๆ พี่น้องหลายคนก็สิถามพิกัดเนาะ พิกัดอยู่ไส พวกเจ้าได้ยินเสียงเครื่องบินบ่พี่น้อง หั่นล่ะ คันได้ยินเสียงเครื่องบินก็อยู่ใกล้ๆ สนามบินเท่านั้นล่ะ มา ตามมาจ้ะ เอ้ย หลายคักหลายแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ย เพีย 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 นี่ มีแต่เห็ด <laughs> เอานี่ เอานี่ เบิ่ง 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 เปิดพุ้นนะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เห็ด <laughs> หลายคักจ้ะ ค่อยๆ ไงขึ้นมาเนาะ พุ้นนะพี่น้อง อีหยังมาขึ้นแหง่กันคักแท้เนี่ย หึ นี่แหม คือมาขึ้นแหง่กันคักแท้ พุ้นนะ งามจ้ะ สะอาดสะอ้านดีแท้ โอ้ย มาขึ้นแหง่กันขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเบิ่ง บักหลายดอกแหง่กันขึ้น หลายคนเพิ่นก็สิว่า เพีย พี่น้องว่า หลายคนเพิ่นก็สิว่า โอ้ย คือบ่กบแน่ พี่น้องจ๋า จักหน่อยหน้าหนาวหิมะตก คุ้มเบิดนี่จ้า บ่เกี่ยวกับกบดอกจ้า ขึ้นคือเก่า เก็บทุกปีก็เก็บจั่งซี้ล่ะจ้า แต่ว่าคันซอยได้ก็ซอยเนาะพี่น้องเนาะ กบพอเห็นพี่น้องดีใจก็สิกบ แต่ว่าลางเทื่อก็ลืม มันสิก็อย่าว่ากันเนาะ บางเทื่อมันก็เห็ดหลาย เฮาก็ตื่นเต้น เฮาก็ลืมกบ แต่ว่ามันบ่เกี่ยวดอก มันอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศจ้ะ พี่น้องจ้ะ มันอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศ พุ้นน่ะ มีแต่เห็ดอยู่นี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แต่ว่าอันนั้น งามอยู่เด้อล่ะ อยู่ใต้มอส อยู่ใต้มอสจ้า พุ้นน่ะ บางดอกสาวหนวดก็พลาดเด้อพี่น้องเด้อ บ่เห็นเด้อ พี่น้องก็อย่าลืมบอกสาวหนวดเด้อ อยู่ในกล้องนั่นเด้อ พุ้นน่ะ ซ้ำสิกินเห็ดนะ เก็บไปหลายๆ คันบ่มีลูกค้ากะปั้นหมู่กินละข่อยนะพี่น้องเอ้ย ข่อยเป็นคนจั่งซี้ตั๊ว งามงาม ข่อยเป็นคนจั่งซี้ละ ปันหมู่ปันพวกกิน มักเก็บเนาะจ้ะ โอ้ย แต่แม่นหลายบาดที่เนี่ยเห็ดน่ะ เก็บจั่งใดเบิดบาดที่เนี่ย ฮะ เพีย งามมาก โอ้โห สวยจังเลย แบบนี้สวยสวยนี่ พุ้นน่ะ ชุ่มชื่นบ่พี่น้อง ชุ่มชื้นมากเลยที่เนี้ย เห็ดก็เลยมักขึ้น เพีย เพีย ป่าชุ่มชื่นมาก โอ้ย จะแม่นหลายอะ ไปไปไปซะ เพิ่นเป็นเสื้อเนี่ย อย่าเอาเพิ่นเบิดเลยเนาะ พี่มา ตามมาพี่ พี่น้อง โอ้ย <laughs> โอ้ย มีแต่เห็ด คุณเห็ด <laughs> เก็บจ้ะ มา มาจ้ะพี่น้องจ้ะ ลุยกันต่อเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิเข้าเดือนสิงหาแฮ่งสิหลายเด้พี่น้อง โอ้ย คุณน่ะ สิแม่นหลายเนาะเห็ดเนาะ โอ้โอ้ โอ้ย กระตาขวม โอ้ย โอ้ย งามแท้ปะ เนี่ย งามคัก เอาไว้ เอาไว้ ป๊าด พี่น้อง มานี่ มานี่ เพีย โอ้ย มันหลายแท้บัดเนี่ย พี่น้อง มันหลายแท้บัดเนี่ย เก็บไหวบ่บัดเนี่ย เก็บไหวบ่บัดเนี่ย จมหาลงไปเห็ดบัดที่เนี่ย เพิ่นขึ้นมาบัดที่เนี่ย เพิ่นขึ้นมาบัดที่เนี่ย เก็บบ่หวาดบ่ไหวละบัดเนี่ย ป๊าด มางามแท้ นี่ เก็บบ่หวาดบ่ไหว บางดอกก็ข้ามเด้อพี่น้องจ๋า ขอข้ามจ้า นางขอข้ามเนี่ยเนาะ จ่งไว้หม่องละดอกสองดอกให้เพิ่นเป็นเชื้อซะเนาะ ไป เห็ดมีทุกหม่องนะบ้านนี้เด้อ เก็บลงไป จื่อบ่บาดเนี่ย บอกเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบ่ ป๊าด มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดหมู่นี่นะ หลายหลาย แต่ว่า เบิ่ง เบิ่ง ได้บ่นี่ เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ พู้นนะ เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อค่ะ พู้นนะ เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อซะ ไปย่างต่อจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง เก็บนำกันจ้ะ เก็บเลยนะจ๊ะ มีแต่ดอกสวยๆ มาพ้อดงเห็ดละเมื่อเนี่ย เนี่ย หลายค่ะพี่น้องเอ้ย ครับ เก็บแต่เทิงๆ พี้ลงไป เก็บแต่เทิงๆ พี้ลงไปจ้ะ หมานค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า มาเก็บนำกันจ้ะ พามาจ้ะ บ่หวงจ้ะ ไม่หวงจ้ะ พามา โอ้ย แห้งละ สาวหนวดพามาเนาะจ้ะเนาะ กะต่าพอใส่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ คือเต็มป่าแท้เนาะ พอใส่บ่เนาะ กะต่าหนวดสีเนาะ พุ้นน่ะ ไป ถอยลงไปทีละหน่อย <laughs> โอเคนะ เห็ดทุกหมอกทุกมุม ขอเอาแต่ดอกที่สาวหนวดอยากเอาเนาะ ขอเลือกจ้ะ นี่ แน่นๆ จังสิ งามนี่ เก็บลงไปพี่น้องจ้า สวยงามจ้ะ สดๆ ใหม่ๆ ไม่เหี่ยวไม่แห้งเลยนะ อื้อหือ สดๆ ใหม่ๆ ไม่เหี่ยวไม่แห้งจ้ะ พุ้นน่ะ ใหม่ๆ เลยที่พี่น้อง ขึ้นใหม่ๆ เลย ขึ้นได้น้ำฝนเนาะ พุ้น แน่นๆ เลยจ้ะ จังสิแน่นดีครับนี่ กินแซ่บ พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ โอ้ พี่น้อง โอ้ โอ้ ให้หัวขวนเลยพอ เหงื่อแตกเหงื่อแตน เก็บเห็ดจนเหงื่อแตกเหงื่อแตน ก็หลายโพดหลายโพ พุ้นนะ โอ้ย ขอเก็บลงมาแต่ท้องๆ เด้อ ได้บ่นี่ เพีย ป๊าด งามแท้ว่า สวยๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ๋ย เต็มป่า ขอบคุณตากล้องเนาะ ที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ขอโทษขออภัย คันมาผู้เดียวนี่พี่น้อง ไห้ใส่พุ้นละเนี่ย ทั้งสิถ่ายคลิป ทั้งสิตั้งกล้อง ทั้งสิอีหยัง คันมาผู้เดียวเนี่ยก็คือ โอ้ย ไห้ใส่อีหลี มันบ่ทันใจเนาะ มีคนถือกล้องให้นี่ก็ไคอยู่ ถึงสิบ่แม่นช็อตใกล้ๆ ก็บ่เป็นหยังหั้นนะ ให้พี่น้องได้เห็นนำกันนะนะ ลางเทื่อมาผู้เดียว บ่มีคนถือกล้องให้นี่ ลำบากอีหลีเด้พี่น้อง ครีเอเตอร์นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ เต็มตาแล้ว เก็บ นี่แค่ชุดแรกนี่พี่น้อง ป่านี่เพิ่นขึ้นหลายชุด เห็นว่าป่านี่มันชื้นเนี่ย ชื้นชื้น เนี่ย ชุ่มชื้นดีมากจ้ะ เห็ดก็เลยมักเนาะ บางเทื่อก็เร็ว บางเทื่อก็ฝอย บางดอกก็พลาดก็บ่เป็นหยัง ป๊าด มางามแท้นี่ อ่ะ เอานี้น้อยๆ ก่อน นี่หยังนี่ พี่น้อง งามเนาะ มานะจ๊ะ ใครอยากมาเก็บกับหนวดสี เพีย นี่ โอ้ย ดอกนี่แหม่ เนี่ย งามคัก สดๆ เลย เพีย ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ ย่านฝนตก แต่นี่ก็โดนห้ำละจ้ะ เทื่อหนึ่ง ตอนแรกแฮงย่านฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ที่ใดได้ฝนมันตกบางหม่องบางบ่อน เฮาต้องหาหม่องใดฝนตกจังซั่นจังซี่ เบิ่งพยากรณ์เนาะพี่น้อง ไป มาจ้าพี่น้อง เก็บต่อ มา เก็บต่อจ้ะ พุ้นน่ะ เห็ด ขอเก็บจากเทิงๆ ลงไป โอ้ย จะแม่นหลายเด้อเห็ดเด้อ เพีย หัวก็ขึ้นใหม่ แน่นๆ เลย พุ้นน่ะ โอ้ย ดอกจังสีงามแน่นคักๆ นี่ บางชุดก็เพิ่งขึ้นเลย บางชุดก็แห้งไปแล้ว เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะจ้ะ เลือกเอา พอเก็บกะเก็บ พอจ่งกะจ่งเนาะจ้ะเนาะ ปวดนี้ คันเห็ดหลายเนี่ย อยากคุยโลด อู้ย พี่น้องจ้ะ เห็ดหลายคัก พุ้นน่ะ <laughs> ไป ถอยลงไป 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 ขวมซะเนาะ กะต่าข่อยเนาะ กะต่าน้อย 100 โลข่อย ขวมซะเนาะ หลุดมามือบัดนี้ โอ้ <laughs> ใจอยากนั่งแบะลงกับพื้นแล้วดินี่พี่น้อง ใจอยากนั่งแบะลงกับพื้นแล้ว ขาเริ่มแบบว่า <laughs> เนี่ย โอ้โห สวยจัง พอจ่งกะจ่ง ไปย่างลงไปตากล้อง โอ้ย <laughs> เหงื่อไหลไคลย้อยพี่น้องจ๋า เอ้า <laughs> เห็ดเยอะมาก เห็ดเยอะมากพี่น้องเอ๋ย เห็ดเยอะจริงๆ ป่านี้ สังเกตโลด ภูเขาที่มันย่อยลงไป ย่อยว่าซั่น ภูเขาที่มันสั้นลงไปจั่งซี้ น้ำมันสิไหลเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็สิมักแหละมันชื้น ตามประสบการณ์ อยู่นำทางลาดชันเนาะ เห็ดสิมักขึ้นเด้ เป็นพิเศษ พุ้นนะ ป๊าด พี่น้อง เก็บลงไป โอ้ โทษ โทษ มุ่นละดอกนี่ โอ้ย ตากล้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ มันจะเห็ดอยู่นี่ ใจอยากนอนแบะลงไปเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว เฮ็ดไปทั่วทีปละบาดนี้ <laughs> โอ้ย เห็ดหลายคักพี่น้องเอ้ย เห็ดเยอะมาก พู้นนะ บ่มีแนวใส่เหรอจ๊ะ ไม่มีแนวใส่แล้ว ยังบ่ได้ย่างทั่วเด้นี่พี่น้องเอ้ย ป๊าด ข่อยบ่คิดบ่ฝันว่าเห็ดในป่าสิหลายปานนี้ ตอนแรกนึกว่ามันออกแต่นำหนทาง ที่ใดได้เต็มป่า โอ้ พู้นนะ โอ้ ป่า ป่า พู้นนะ เต็มตาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนี่ก่อน ป๊าด พู้นนะ โอ้ พี่น้องเห็ด ขอข้ามได้บ่ พู้นนะ เต็มตาแล้ว โอ้ ป๊าด มาหลายแท้บัดเนี่ย ฮะ เอาไว้ซะ เอาไว้ซะ เอาแต่ดอกงามๆ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ ป๊าด พี่น้อง เห็ดหลายคักหลายแน่ จนหอบข่อยนะ ข้ามหมู่นั่นหมู่นี่ นี่บ่เอาเบิดเด้นี่ โอ้ย ไผอยากเก็บมาเด้อ ป๊าด ยังมีอีกติ พู้นนะ พู้นนะ โอ้ย ฟ้ากะฮ้องพี่น้องเอ้ย ฟ้ากะฮ้อง ฝนกะสิฮำ เห็ดกะแฮงหลาย เฮ็ดจั่งใดน้อ บาดนี้น้อ มารอบใหม่บ่ ไผสิมานำน้อ เอ้า บ่มีแนวใส่ละบาดนี้ ตากะล้นบาดทีเนี่ย เฮ้ย เสีย มีแต่เห็ดจ้า พี่น้องจ้า ป่าเดียวอันเนี้ย พี่แฮงงามตัวจังสิ เพีย ป๊าด ดอกนี่ พู้นนะ โอ้ งามคัก โอ้ย หอบแล้ว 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 เต็มตาแล้วก็เมือบ้านท่อนตั๊วพี่น้องเอ้ย สิยากหยัง ใส่ละ โอ้ย ตั้งได้สิบ่ขวมบ่เนาะกะตาเนาะ ฮะ ขวมบ่เนาะ ขวมบ่เนาะ เห็ดหลายครับพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย เอาบ่เบิดดอกมื้อนี่ มันหลาย พู้น กิ่งตกพร้อม <laughs> โอ้ย <laughs> อย่าคว่ำนะ ไป ไป พี่น้องเอ้ย บ่ไหวปานนี้ เห็ดยังอีกตั้งหลาย เก็บบ่เบิดดอก มันบ่มีแนวใส่เต็มตาละจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ไป